วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแบบว่าทรงเซ็ง vs Lead เพื่อนๆคิดว่าคันไหนจะชนะในระยะทางแบบใกล้ๆ ไม่เกิน 500 เมตร ลีดข้าง open cam ลูกเดิมกำลังอัด GPS ที่ test อยู่ประมาณ 140 กว่า ระยะทางประมาณ 1 โล กับทรงเซ็งทรงเซ็งโครงไก่เศษเหล็กวิ่งได้นะเพื่อนที่เราเคยไล่อยู่ประมาณเกือบ150 แต่ตอนนี้คือจอดนานไม่รู้ว่าจะวิ่งถึงหรือเปล่า มาแล้วเพื่อนลีดแม่งลีดเปิดมาคนดูลีดไปแล้วลีดไปแล้ว
ทำอะไรอยู่อัน
กำลังคิดอยู่ ปิ่นคิดว่าลีดลูกเดิมข้าง open cam เนี่ย กับเวฟ110i ซุงซิงเนี่ย ถ้า test ระยะทางประมาณ300-400 เมตรเนี่ย ปิ่นคิดว่าคันไหนจะชนะวะ
ปิ่นก็ต้องว่าเชง
เฮ้ย แต่ออโต้มันได้เปรียบนะ มันไม่ได้ใส่เกียร์ มันบิดคันเร่งแล้วไปเลยนะ
เปิดก่อนได้ปูดรู้จัก
เฮ้ย คันนี้ถึงจะแบบว่าน้ำหนักเยอะกว่า แต่ว่าพอสูสีนะ แต่ว่าทางสั้นๆนะเพราะว่าเราไล่เม็ดเบา เอานี้ดีกว่าวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแบบว่าทรงเซ็ง vs Lead เพื่อนๆคิดว่าคันไหนจะชนะในระยะทางแบบใกล้ๆ ไม่เกิน 500 เมตร เพราะว่าทางแถวบ้านเรามันสั้นนะเพื่อน ลีดข้าง open cam ลูกเดิมกำลังอัดนะครับ GPS ที่ test อยู่ประมาณ 140 กว่า ระยะทางประมาณ 1 โลครับเพื่อนๆที่โกฟิลก็ test ให้วันนั้น กับทรงเซ็งทรงเซ็งโครงไก่ แทบไม่เรียกว่ารถได้นะคนดูเศษเหล็กวิ่งได้นะเพื่อนที่เราเคยไล่อยู่ประมาณเกือบ150 แต่ตอนนี้คือจอดนานไม่รู้ว่าจะวิ่งถึงหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันว่าทรงเซ็งกับลีดข้าง open ลีดลูก53เหมือนเดิมนะคนดูอันนี้ก็ลูก53เพื่อนๆคิดว่าคันไหนจะชนะก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะเพื่อนๆใครที่เชียร์ทรงเชงก็คอมเมนต์บวก1มาใครที่เชียร์ลีดก็คอมเมนต์บวก2มาแล้วกันนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูหน้าตาคนขับเขามีฉายาว่าอะไรเขาจะขับคันไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันถ้าให้ผมขับเองกันเพื่อนหนัก80โลน่าจะแพ้อยู่วันยันค่ำแล้วคนดูเฮ้ยวันนี้ดิตัวขับวันนี้ดิ อันนี้คือ ฉายาโกเฟิร์ส WY หน้าใหม่แห่งวงการขับรถเพราะว่าแต่ก่อนเป็นเด็กเดินเนาะเดี๋ยวพี่จะให้เองขับลีดนี่เลย เองคิดว่าลีดคันนี้จะแดกทรงเซงได้ไหมพี่ไอทีขับ
มีสิทธิ์พี่
มีสิทธิ์เหรอเฮ้ยมึงต้องมั่นใจมึงเป็นตัวขับคันนี้นะอันนี้คือทีบ้านดอนทีก็จะขับทรงเซงของเรานะคนดูให้มาดูนี่ทีมาใกล้เราทีมีความมั่นใจเท่าไหร่1 ถึง 100คิดว่าจะแดกลีดได้ไหม
200เลย
เฮ้ยมึงยอมนะ
ไม่ยอมพี่ไม่ยอมพี่
มึงยอมนะ เฮ้ยลองทำท่าหมอพี่ดูดินี่หมอนี่นะ ระยะทางสั้นๆนะ เอานี้ถ้าใครแพ้ทำอะไรดีกว่าอ่ะบอกมาเลยถ้าใครแพ้ทำอะไรดีกว่าเต้นไหม เต้นไหม ใครแพ้ต้องเต้นนะโอเคแข่ง2 ใน 3นะโอเคไหมถ้าแข่งรอบเดียวมันจะแบบเอาเปรียบเกินไปก็คือเราแข่ง3รอบถ้าใครชนะ2รอบก็คือโอเคนะ
เกียพี่ครับครับ
เดี๋ยวเราไปเส้นข้างหน้านี้ก็คือทางประมาณ 300-400 เมตรเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลีดกับทรงเซงเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าไอ้ทีมมันขับเก่งนะทรงเซงเนี่ย
ว่าหลีดนี่แหละได้เต้น
ไอ้ทีมขับเก่งนะทรงเซงเนี่ยแต่ว่าก่อนหน้านี้มันลงทะเลอยู่ ไม่รู้มันจะวิ่งได้หรือเปล่าเพราะพี่จอดนานมากนะลีดนี่ไม่ใช่ทรงเชงเนี่ยโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูเส้นที่เราจะวิ่งกันก่อนนะคนดูมีการต่อไหม หรือออกหน้าเสมอเลย
เสมอเลยพี่เสมอ
ออกเสมอเลยเนาะ โอเคป้าเดี๋ยวเราไปเจอถนนกันเนาะ
ครับ
ว่าจะเทสเส้นไหนบ้างเพื่อนป้าเดี๋ยวเราขี่ไปตรงนู้นดีกว่ามันจะเป็นทางตรงยาวอ่ะเส้นนี้นะคนดูไปดูกันเลยครับตอนนี้เราก็ถึงเส้นที่เราจะลองแล้วนะเพื่อนอันนี้คือเรามาลองเทสขำๆนะคนดู เนี่ยทางมันก็เป็นทางตรงยาวเลย ดู ไปแล้วเฮ้ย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  ไปแล้วคนดู มาเพื่อน มาแล้วรอบที่สอง ลีดหรือลีดหรือเวฟลีดหรือเวฟ ทรงเซงหรือ ลีดไม่มาแล้วว่ะทรงเซงมาแล้วคนดูทรงเซงมาว่ะ เพื่อน มาว่ะแต่ว่าลีดแม่งตีไม่ห่างนะคนดูลีดมาใกล้กันเลยเออแม่งลีดแดกลีดแดก ทางมันก็ค่อนข้างจะสั้นไปนิดนึงนะเพื่อน ถ้าลีดเนี่ยมันต้องประมาณโลกว่าเลยนะคนดูแต่ว่าทางที่เราเล่นเนี่ยคือประมาณ500 เมตรนะเพื่อน มาแล้วเพื่อนลีดแม่งลีดเปิดมาคนดูลีดไปแล้วลีดไปแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ทำการ test เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนทั้ง3รอบก็คือเจ๊ปิ่นเขาถ่ายอยู่ตรงนู้นผมก็ถ่ายอยู่ตรงนี้นะคนดูไปกลับมันเสียงดังไม่อยากจอดนานนะคนดูก็เลยให้น้อง test ไปแล้วก็ test กลับเลยผลสรุปใครชนะวะหยินหรือทรงเซง
จริงพี่
ทรงเซงนะ ดูทรงน่าจะผอมกว่าน้ำหนักน่าจะน้อยกว่าทำไมแบบว่าแพ้บ้างแพ้เรื่องอะไรปะ
โอ้พี่มันสั้นเกินพี่ต้องยาวๆใช่พี่ใช่พี่
สั้นเกินเนาะต้องยาวๆเนาะ ถ้ายาวนี่แดกหายเลย
โอ้แดดพี่
ไปกลับไปนะต้องไปเติมนะเพิ่มพลัง ทรงเซ็งของเราเป็นไงบ้างวะไปแดกเกียร์ไหนแดกเกียร์ไหนบอกคนดูสิเด็ก
เกียร์สองเกียร์สองแล้วเกียร์สองแล้ว
เกียร์สองเกียร์สองหายเลยเรามา test ขำๆนะคุณดูก็คือน้ำหนักมันต่างกันอยู่แล้วแหละแต่ผมอยากรู้ว่าทรงเซ็งอ่ะกับลีดมันถ้าวิ่งกันอ่ะมันต่างกันเยอะไหมนะครับเพื่อนคือลีดเราอ่ะเรา test ไว้อยู่ประมาณโลกว่ามาทางมันยาวเนาะถ้าเรา test แบบสั้นๆมันก็ดีอยู่ก็คือมันแบบไม่ต้องใส่เกียร์เปิดไปเลยแต่ว่าคันนี้ต้องใส่เกียร์แล้วรถมันเบาด้วยนะคุณดูผลสรุป เราบอกว่าอะไรนะถ้าใครแพ้โดนอะไรนะ เต้นไก่ย่างไปเต้นไก่ย่างโชว์คนดูหน่อยไปเฟรม WY ยังมาเต้นไก่ย่างให้ทุกคนดู เฮ้ยทีร้องทีร้อง มาเร็วเต้นให้คนดูดูหน่อยมา
โอ้
เสื้อเขาไหนเอาเสื้ออะไร
กูย่านดังอยู่
เอาไก่ย่างถูกเขาเอาเลยไก่ย่างถูกเขาไก่ย่างถูกเขามันจะโดนไหมเสียบ
ส่งพี่แม่งได้วะ
มันจะโดนไหม เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆจริงๆ
พี่แม่งโคตรเท่
เฮ้ย หลังจากคลิปนี้เราก็นัด ไอ้ทีเลยว่าเอ้ยขอแก้ยาวๆหน่อยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่พาไปแก้
โอเคพี่
เดี๋ยวยาวๆเนาะคลิปหน้าประมาณ2
ครับพี่
โล
2 โลพี่
โอเคเดี๋ยวพี่พาไปแก้คลิปหน้าเลด vs ทรงเซงก็ได้เต้นไก่ย่างกันไปนะคนดูสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้และเพื่อนๆคนไหนที่เชียร์รถคันไหนก็คอมเมนต์นะมาได้นะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นลีดและทรงเซง เดี๋ยว EP ต่อไปถ้าเพื่อนคอมเมนต์มาเยอะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป test ทางยาวแล้วก็เดี๋ยวให้เฟรม WY แก้น้องทีบ้านโคกด้วยนะคนดูว่า ถ้ายาวๆเนี่ยทีน่าจะโดนเฟรมเขาบอกว่าอย่างนี้แหละคนดูไม่รู้ว่าจะโดนไหมก็ฝากติดตามด้วย EP ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนขอบคุณครับขอบคุณน้องสองคนมากครับที่มาร่วม ทำคอนเทนต์ในวันนี้เฮ้ยแม่งทรงซิงหาเกียร์ไปแล้วคนดู ประมาณนี้แหละคนดูรถจอดนานเดี๋ยว EP ต่อไปเจอกันขอบคุณครับ